สมัย ก่อนสมัยพุทธกาลนะคะ เมื่อครั้งพุทธเจ้าเสวยชาติเกิดเป็นนกเอี้ยงค่ะ นกเอี้ยงตัวนี้ได้อาศัยต้นไม้ใหญ่นะคะ บนดอย จ่างตองนะคะ เมื่อกลับหากินมาแล้วก็กลับไป เกาะที่ต้นไม้ใหญ่ตรงนี้เป็นประจำนะคะ ภาพที่สอง มีวันหนึ่งนะคะ เมื่อนกเอี้ยง หาอาหารเสร็จนะจากการดื่มน้ำแล้วก็มาเกาะกิ่งไม้เหมือนเดิมก็ได้มี พญาเหยี่ยวนะคะ ได้โฉบมาจิกนกเอี้ยงได้รับบาดเจ็บ แล้วก็นกเอี้ยงก็ได้ตกลงในหนองน้ำนี้นะคะ ได้ถึงต่อความตายนะคะ ในสมัยนั้น ภาพที่สามนะคะ เขาบอกว่า หนองน้ำนี้ก็เลยชื่อว่าหนองเอี้ยงนะคะ เป็นหนองน้ำที่ใหญ่นะคะ เป็นหนองน้ำที่ใหญ่ หนองน้ำเนี่ยไม่เคยแห้งเลย จะมีน้ำใสอยู่ตลอดทั้งปีค่ะ ที่ภาพที่สี่ก็บอกต่อมาก็มีพญานาคเนี่ย ตัวหนึ่งอาศัยอยู่ใต้หนองน้ำนี้แล้วคอยเฝ้าดูแลหนองน้ำหนองเขาชื่อหนองเอี้ยงเนี่ย พญานาคตัวนี้ก็จำศีลอยู่ค่ะ ภาพนี้เป็นภาพที่ห้าเป็นภาพที่ว่า ในสมัยของพระพุทธเจ้าเมื่อตรัสรู้แล้วนะคะ พระองค์ก็ดำริที่จะมาเหยียบ โลกเพื่อโปรดไวยเนยสัตว์นะคะ พระพุทธองค์ก็ ดำริที่จะ เสด็จออกสัญจรตามนิคมน้อยใหญ่จนกระทั่งถึงสุวรรณภูมิพม่านะคะ แล้วก็โยนกล้านนาค่ะ โดยเสด็จมากับพระอานนท์ค่ะ ในการเสด็จครั้งนี้นะคะ พระองค์ก็ได้ถึงเมือง ภูกามยาวนะคะ ได้เสด็จประทับบนดอยลูกหนึ่งข้างๆสระหนองเอี้ยงนั่นเองนะคะ ก็มีประชาชน อาศัยอยู่รอบๆ ในหมู่บ้านก็มีช่างทองนะคะ ช่างทองทำทองรูปพรรณอยู่ พระพุทธเจ้าก็เสด็จไปพำนักอยู่ณ ใกล้หนองเอี้ยงแห่งนั้น นะคะ ช่างทองนั้นสองผัวเมียก็ได้ ปรุงอาหารเพื่อถวายพระพุทธเจ้าและพระอานนท์ค่ะ เมื่อนำอาหารมาถวายแล้วนะคะ ก็พากันขึ้นไปบนดอยที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ เมื่อถวายข้าวแล้ว เนื่องจากนายช่างเนี่ยคงลืมถวายน้ำถวายแต่ภัตตาหารนะคะ พระพุทธเจ้าก็สั่งให้พระอานนท์เนี่ย นะคะ ไปตักน้ำที่หนองเอี้ยงนี้ที่อยู่ข้างๆดอย ก็คือดอยจอมทองในปัจจุบันค่ะ เมื่อพระอานนท์ไปตักน้ำตามคำสั่งนะคะ ก็ถือบาตรไปตักน้ำ ที่พญานาคตัวนั้นเฝ้าอยู่ เมื่อพระอานนท์ถือบาตรเพื่อจะไปตักน้ำพญานาคก็เกิดความหวงไม่ให้น้ำแก่พระอานนท์ค่ะ พญานาคก็ทำการพ่นหมอกควันจนมืดครึ้มทั่วหนองน้ำเพื่อจะไม่ให้มองเห็นหนองน้ำ เพื่อไม่ให้พระอานนท์ตักน้ำในหนองน้ำค่ะ นอกจากที่จะพ่นหมอกควันครึ้มเพื่อไม่เห็นหนองน้ำแล้วพญานาคก็ยัง พ่นเป็น ฟองคลื่นทำให้น้ำในหนองเอี้ยงนั้นขุ่นข้นจนพระอานนท์ไม่สามารถจะตักน้ำไปถวายพระพุทธเจ้าได้ พระอานนท์ก็นำความไปกราบทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่สามารถจะตักน้ำมาได้พระพุทธองค์ก็เลยเสด็จมาณที่หนองน้ำนั้นนะคะ ก็ได้เห็น นะคะได้เห็นพญานาคนะคะ เห็นพญานาคจะพ่นควันแผ่พังพานนะคะ เมื่อพญานาคเห็นพระวรกายของพระพุทธเจ้าที่เต็มไปด้วยรังสี6ประการ เปล่งรัศมีออกมาทั่วบริเวณพญานาคไม่เคยเห็นมาก่อนก็ถามว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยคือใครพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า เราคือพระตถาคตสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเพื่อเอาน้ำดื่มแต่ท่านไม่ให้ พระพุทธเจ้าองค์อื่นเช่นพระกะกุสันทะก็เคยมาดื่มน้ำที่นี่ทุกๆพระองค์ และพระพุทธเจ้าก็ทรงทำอิทธิปาฏิหาริย์เนรมิตพระวรกายของพระองค์ใหญ่เท่าพระกะกุสันทะมีพระวรกายสูงใหญ่32ศอก ให้พญานาคได้เห็นนะคะและทรงแกว่งพระบาท ลงไปในน้ำแล้วเหยียบศีรษะ พญานาคไว้จนพญานาคหายพยศค่ะ เมื่อพญานาคหายพยศแล้วจึงเกิดความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาของพระองค์นะคะก็จึงถวายตัวเป็นพุทธมามกะพระพุทธเจ้าก็ทรงสั่งสอนพญานาคว่าเมื่อเราดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วศาสนาของเราจะย่างเข้าถึงครึ่งก่อน 5,000 พระพรรษาท่านจงมาสร้างรากฐานของพระพุทธศาสนาไว้ณหนองน้ำแห่งนี้ แล้วสร้างพระพุทธรูปใหญ่ให้ใหญ่เท่าพระกากุสันทะสัมมาสัมพุทธเจ้าสูง32ศอกพญานาคก็รับคำดำริของพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าและลากลับไปสู่ที่อยู่ของตนค่ะ เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จกลับแล้วนะคะก็เสด็จไปยังชมพูทวีปจวบจน พระชนมายุของพระพุทธเจ้า80พระพรรษาได้เสด็จ ดับขันธ์ปรินิพพาน ต่อมาก็ได้มีสองตายายมาปลูกบ้านอยู่ริมหนองเอี้ยงยึดอาชีพเลี้ยงเป็ดเลี้ยง ห่านนะเป็นอาชีพในการ เลี้ยงตัวไป ในครอบครัวค่ะ สองตายายผัวเมียที่เลี้ยงเป็ดห่านเนี่ยมีอาชีพ เลี้ยงเป็ดเพื่อเลี้ยงครอบครัวของตนมาตลอดแต่ทั้งสองตายายเป็นคนใจบุญถือศีลนะคะทำบุญไม่ได้ขาดตั้งหน้าตั้งตาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านของตัวเองไปตามประสา ชาวบ้านเป็นเวลาเนิ่นนาน ในกลางคืนหนึ่งพญานาคราช มาลำพึงถึงพุทธดำรัสขององค์พระพุทธเจ้าที่ดำรัสไว้แก่ตนในครั้งก่อนนู้นว่าให้เรามาก่อสร้างรากฐานของพระพุทธศาสนาไว้ที่หนองเอี้ยงแห่งนี้ บัดนี้ถึงเวลาแล้วเราจะต้องทำตามที่พระพุทธเจ้าได้ดำรัสแก่เรา เมื่อคิดดังนั้นนะคะพญานาคก็ได้มุ่งออกจาก ใต้หนองน้ำหนองเอี้ยงแห่งนี้เพื่อทำภาระที่ได้รับมอบหมาย ตามพระดำรัสขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ ขึ้นสู่พื้นพิภพของมนุษย์เพื่อสร้างรากฐานพระพุทธศาสนาไว้ที่หนองเอี้ยงแห่งนี้ค่ะ เมื่อพญานาคขึ้นมาจากหนองน้ำก็ได้ปลอมตัวเป็นมนุษย์นุ่งขาวห่มขาวนำทองคำเนี่ย จากใต้บาดาลมามอบให้สองตายายให้สองตายายเป็นผู้ก่อสร้างพระพุทธรูป ขึ้นกลางหนองเอี้ยงนี้พระพุทธรูปโดยสร้างให้ใหญ่เท่าพระกกุสันทะคือหน้าตักกว้าง7 วาสูง8 วา2 ศอกเมื่อเสร็จภาระแล้วพญานาคก็กลับสู่ใต้พิภพของตนค่ะ สองตายายผัวเมีย เมื่อได้รับทองคำจากพญานาค ก็นำเอาทองคำนั้นน่ะมาเป็นค่าจ้างถมหนองเอี้ยง โดยนำทองเนี่ยไว้กลางหนองเอี้ยงแล้วให้ผู้คนชาวบ้านชาวเมืองเป็นผู้ขว้างปลา ถ้าขว้างปลาถูกก็ให้ทองคำนั้นเป็นรางวัลผู้คนก็พากันมาขว้างปลาเอาดินเอาอะไรหินมาขว้างปลากันเป็นจำนวนมาก จนดินหินนั้นน่ะเต็มหนองน้ำเขาบอกว่าผู้คนมาพากันมาขว้างปลาทองคำเนี่ยใช้เวลาถึง2 ปี 7 เดือน จนกระทั่งหนองเอี้ยงนั้นน่ะเต็มนะคะเต็มบริบูรณ์กลายเป็นพื้นดินค่ะ เมื่อหนองเอี้ยงกลายเป็นพื้นดินแล้วนะคะ สองตายายก็จึงจ้างคนช่วยกันปรับดินให้เรียบร้อยนะคะสร้างเป็นลานดินกว้างพื้นที่โดยรอบและมีความสวยงาม เมื่อปรับพื้นที่ได้แล้วก็ได้สร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่ นะคะแล้วจากนั้นก็ลงมือปั้นดินกี่ก็คืออิฐ นะได้มากพอสมควรก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อยนะจึงได้ว่าจ้างคนอื่นปั้นต่อ จนได้ดินกี่จำนวน 400,000 ก้อนเพื่อได้ดินเมื่อได้ดินกี่มากพอก็จัดหาวัสดุ ชิ้นอื่นเช่นปูนขาวน้ำอ้อยน้ำไก่คือน้ำยางไม้และน้ำรักค่ะ สองตายายหาวัสดุได้ครบแล้วก็จัดหาฤกษ์งามยามดีในการทำพิธีก่อพระพุทธรูปต่อไปค่ะ เมื่อได้ฤกษ์แล้วสองตายายผัวเมียก็ปรับขุดแต่งสถานที่ที่ก่อสร้างองค์พระพุทธเจ้า สร้างองค์พระรูปเจ้า แล้วทำพิธีก่อสร้างในปีจุลศักราช 853 ปี สองตายายผัวเมียก็ได้ก่อสร้างนะคะ เป็นเสา เป็นโครง ร่างสร้างพระเจ้าตนหลวงก่อสร้าง ติดต่อกันมาถึงเวลา 4 ปี ตรงกับในสมัยของ พญายอดเจ้าปกครองเมืองเชียงใหม่ และพญาเมืองยี่ปกครองเมืองภูกาม ยาว คือเมืองพะเยาค่ะ จนกระทั่งการก่อสร้างพระเจ้าตนหลวงก็ สำเร็จ ก่อสร้างติดต่อกันเป็นเวลา 33 ปี นะคะ จนกระทั่งสำเร็จ และชื่อว่าพระเจ้าตนหลวงหนองเอี้ยง เมืองภูกำยาว คือเมืองพะเยาค่ะ นี่คือประวัติของพระเจ้าตนหลวงค่ะ